ฝนตกทุกวัน ฝนตกที่คลองราเชน นี่ดูพงหญ้าท่วมสวน รถไถไม่สามารถจะปลูกอะไรได้เลยเนี่ย เดี๋ยวตกวันตกทุกวันเย็นมาตกเย็นมาตก เนี่ย ไม่ว่าเขาถากหญ้าปลูกฟักทองเอาไว้เนี่ย มันไม่สามารถจะขึ้น หนีขึ้นหนีอะไรหรือตัว เต่าทองมันกินใบมัน <coughs> จะต้องครอบไว้